Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่านันทบุรีร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่เชียงใหม่ 24 เข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าบ้านแม่ตื่นน้อยซึ่งได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบทำไม้ประดู่จึงได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบเมื่อเข้าตรวจสอบพบว่ามีการลักลอบตัดและแปรรูปไม้ประดู่ 13 แผ่นจึงได้ทำการขนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุขณะขนย้ายไม้รถยนต์ของทางราชการได้เกิดอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ 3 นายจึงได้นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแม่ตื่นเพื่อทำการรักษา
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์